สวัสดีค่ะทุกคนหนูเองคาร่า คือคลิปนี้หนูก็แค่จะมาบอกว่าหนูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะคะ ก็เพราะว่า สิ่งที่หนูต้องทำมันต้องมีเยอะมากอะก็จะเป็นดูแลน้องบ้าง เหงา ดูแลน้องทำงานที่พ่อแม่ฝากให้ทำแล้วก็ ฝึกก็ด่าทำคลิปน้องยังดื้อเลย ชีวิตนี้มันช่างลำบากจริงๆเลยอ่ะ ก็นะคะ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จะมาบอกว่าหนูอาจจะไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าเวลาลงคลิปนั้น จะมีคนมากวนแล้วก็น้องจะแอบเล่นโทรศัพท์หนูแบตหมด เป็นไงล่ะชีวิตหนู แค่นี้จบ